สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ค่ะ วันนี้ดิฉันอาจารย์นันมาเป็นพิธีกรนะคะ ได้เชิญอาจารย์นิวลูกพ่อแก่ชี้ทางรวยของเรา วันนี้อาจารย์นิวของเราเนี่ยจะมาในนะคะวิชาสักลายมือเศรษฐี ซึ่งในนะคะ ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการสอนแบบรายเดือน
ค่ะ
สำหรับท่านที่อยากเรียนแบบช่วงสั้นๆนะคะบางทีบางคนชอบเสาร์อาทิตย์เราก็มีให้แต่อันนี้เราจะโปรโมทในการสอนก็คือ1 เดือนจบ
ค่ะ ค่ะ หลัก ค่ะหลักสูตรหนึ่งเดือนใช่
หลักสูตร1 เดือนจบนะคะหลักสูตร1เดือนจบ ซึ่งอาจารย์จะเริ่มสอนยังไงเมื่อไหร่เวลาไหนเวลาเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 21นะคะ อ่า
เสาร์
เวลา 13 นาฬิกานะคะจนถึง 15 นาฬิกานะคะทุกวันอาทิตย์นะคะ
ทุกวันอาทิตย์
หลักสูตรหนึ่งเดือนค่ะ
ค่ะอันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ว่างงานเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะใช่
จะได้มานะคะหลักสูตร1เดือนเต็มๆนะคะ
ค่ะ
สำหรับท่านที่อยากเรียนว่างเฉพาะอาทิตย์นะวันอื่นไม่ว่างเลย อันนี้เหมาะมากนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนท่านใดว่างเสาร์อาทิตย์ต้องการ เฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็มีให้นะคะ ไปดูเทปอีกเทปหนึ่งได้ อันนี้ก็คือการโปรโมทในทุกอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
ใน วันเริ่มคืออาทิตย์ที่ 21 เมษายน
ใช่ค่ะอาจารย์
หลักสูตร1เดือน เวลาเริ่มตั้งแต่ช่วง
ตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ
บ่ายโมงถึงบ่ายสาม
ถึงบ่าย
นะคะ
สาม
เวลาว่างๆช่วงบ่ายๆก็รถไม่ติดด้วย
อันนี้ยิ่งมีเวลานี้ยิ่งอัดแน่นๆเข้าไปอีกเลยค่ะ
นั่น นะคะใช่นะคะ
มากกว่าเดิม
มากกว่าเดิมนะคะทำให้ก็เรียกว่าเราคุยว่าเรียนกันให้แบบลึกซึ้งไปเลย เรียนกันให้เข้าใจไปเลยนะคะ ซึ่งการเรียนในวิชาคำว่าสักลายมือเศรษฐีเนี่ยไม่ใช่จะเพียงคุณจะได้เพียงแค่คำว่าสักลายมือเป็น คุณยังได้วิชาอะไรอีกคะอาจารย์
ใช่ค่ะดูลายมือนะคะ
ดูลายมือเป็นด้วย
หลายๆคนก็จบไปแล้วเนี่ยนะคะพอเริ่มมีความชำนาญตรงนี้ขึ้นมานะคะเจอเคสลูกค้าเยอะๆขึ้นนะคะ สามารถ ไปดูลายมือได้
ดูลายมือได้เลยใช่ไหมคะค่ะเพราะก่อนที่คุณจะสักลายมือคุณก็ต้องเป็นลายมือด้วย
นะคะดูลายมือได้เลยนะคะ ใช่ค่ะเพราะยังไงเราต้องสอนเรื่องลายมือให้อยู่แล้วนะคะแต่เราจะหลักๆของวิชาก็คือวิชาสักลายมือแต่คุณต้องเป็นเรื่องลายมือก่อนนะคะตรงนี้
อาจารย์ก็ต้องสอน ทั้งลายมือด้วยนะคะ ใช่ ใช่ คุณต้องรู้ก่อนว่าเส้นวาสนาเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
เส้นชีวิตเส้นจิต
ใช่ค่ะ แต่ละเส้นมันมีความหมายอะไรมันอยู่ตรงไหน
ใช่ไหม ใช่ไหมคะค่ะ
นะคะเส้นอะไรตำแหน่งไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องรู้หมด
ค่ะ ค่ะ ซึ่งในเส้นลายมือนี้มีเส้นหลักๆก็คือเส้นชีวิต เส้นจิตแล้วก็เส้นอะไรนะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เส้นวัดสมอง
เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นจิตใจค่ะ
เส้นสมองเส้นจิต เส้นชีวิตใช่ไหมคะ หลักๆเลย แต่ในมือเนี่ย นอกจากเส้นหลักๆแล้ว มันยังมีเส้นต่างๆนะคะ ที่มันโยงใยต่างๆ
ใช่ค่ะ
เส้นพุธ เส้นอาทิตย์ ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
เส้นจันทร์ เส้นต่างๆ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็ให้ความหมายที่แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ
ก็ต้องมาเรียนกันใน2สัปดาห์แรก 2เสาร์แรกก่อนว่าเส้นต่างๆเป็นยังไง นะคะพอเสร็จแล้วก็อาทิตย์ที่3ก็ลงเรื่องเกี่ยวกับการ
ใช่ค่ะ
หัดสักหนัง
ใช่ค่ะก็จะเริ่มอาทิตย์แรกเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเส้นหลักนะคะในมือนะคะแล้วก็เส้นต่างๆในมือนะคะ
เส้นหลักอาทิตย์แรก
ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเส้นต่างๆในมือทั้งหมดหรือว่าเขาเรียกว่าเครื่องหมายนะคะเครื่องหมายที่มันช่วยในเรื่องอะไรนะคะมัน
ค่ะ เครื่องหมายต่างๆใช่จริง
ต่างๆเนี่ยนะที่มันจะมาเสริมกันตรงนี้ได้แล้วอาทิตย์ถัดไปเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้อุปกรณ์นะคะการใช้อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็
ค่ะ
เทคนิคการสักแล้วก็การสักในแผ่นหนังนะคะตรงนี้เราต้องรู้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ต้องได้สักในทั้งแผ่นหนังแล้วก็คนจริงนะคะ
ค่ะ ค่ะอาทิตย์สุดท้ายก็ในห้องกันแล้วค่ะนะคะมาหัด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะต้องสอบคนจริงนะคะ
กันไปมาคนจริงกันเลยนะคะซึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะในการสักลายมือไม่ใช่ว่าเพียงแต่ว่าเราจะเป็นอย่างเดียวอาจารย์นิวจะชำนาญมากที่ว่าคุณไม่ต้องใช้ยาชาเลย
ไม่ต้องเลยค่ะตรงนี้
เพราะจะต้องมีหลักในการวางมือใช่ไหมอาจารย์การวางเข็ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาเรียกว่าเทคนิคเปิดผิวนะคะตรงนี้คือไม่เจ็บ จนทนไม่ได้นะแค่เบาๆนะคะตรงนี้เพราะหลักการสักลายมือจริงๆอยู่แล้วเนี่ย
เบาๆค่ะค่ะ
ไม่จำเป็นต้องสักลงไปให้ฝังในชั้นเนื้อนะคะเพราะว่ามือของคนเนี่ยนะคะมันจะมีเส้นเกิดขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วอย่างที่เรารู้นะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปสักให้ลึกแบบนั้นนะคะ
ใช่ใช่ ใช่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 ค่ะนะคะค่ะ ค่ะ การใช้เข็มเบอร์อะไรการใช้เครื่องมือ
ค่ะ นะคะ
การใช้สีแบบไหนนะจ๊ะนะคะเนาะต้องรู้หมดเลยนะคะละเอียดอ่อน
ค่ะต้องรู้หมดเลยค่ะตรงนี้นะคะ อ่า
และยังมีในเชิงการแพทย์แล้วก่อนคุณจะทำการเนี่ยอาจารย์
ใช่
ออกงานกับพี่อาจารย์จะมีการเช็ดมือนะคะตรวจผิวมือต่างๆนะคะนุ่มนิ่มไหมแข็งไหมประมาณไหนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือเราต้องรู้หมดอ่ะไม่ใช่ว่ามันมีตำรามาอย่างนี้นะคะแล้วเราจะไปสักให้คนได้ซึ่งยังไงคุณก็ต้องมาเรียนอยู่ดีนะคะว่า
ค่ะค่ะ ต้องมาเรียน
เส้นนี้เนี่ยมันจะวางตรงไหนมันถึงจะเกิดผล
ใช่ค่ะ
วางตรงนี้แล้วเกิดความเสียหายอะไรคุณต้องรู้หมดเลยหลักตรงนี้นะคะเราจะได้มีการหลบพูดง่ายๆคืออย่างเขาสอนกันทั่วไปหรือว่าเขาสักกันทั่วไปเนี่ยบางคนก็คือเขาเรียกว่ามี
ใช่ค่ะ
pattern สำเร็จหรือบล็อกสำเร็จในหัว
ค่ะ ค่ะ
แต่นี้ไม่ใช่นะคะคือ
ไม่ได้ไม่ได้จริง
ค่ะตำราให้ก็จริงแต่ว่าคุณต้องรู้อันนี้บอกว่าลายมือเฉพาะบุคคลเลยนะคะ
ๆใช่ใช่
ใช่ค่ะ
pattern สำเร็จไม่ได้เลยค่ะมือคนมันยังไม่มีความสำเร็จในมือแต่ละคน
ไม่ได้ นะคะ ยังไงก็ต้องดูเส้นจริงๆในมือนะคะ
<laughs> ใช่ ในมือเส้นชีวิตแต่ละคนก็ยังไม่เหมือนกันเส้นจิตเส้นสมองแต่ละคนเพราะงั้นคุณจะมาสักมือแบบเป็น
ใช่ค่ะ
pattern เลยเนี่ยพี่ก็ anti เลย
ใช่ค่ะไม่ใช่มีชุดเดียวสักหมื่นคนหรือพันคนเหมือนกันหมดไม่ใช่นะคะ
ใช่ ไม่ได้ใช่นะคะ
คุณต้องเอาชุดนั่นแหละค่ะ มาดูกับมือจริงๆว่าเขามีเส้นนี้ไหมเขาวางได้ไหมเขาสักได้ไหมนะคะ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าลายมือเฉพาะบุคคลเลยนะคะปรับตามมือจริงๆของแต่ละบุคคลเลย
ในมือเฉพาะบุคคล ใช่ใช่ใช่นะคะคราวนี้
ที่ทุกคนจะได้เรียนตรงนี้นะคะ
ใช่ใช่นะคะตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะเพราะอาจารย์ก็อธิบายให้ฟังนะคะว่า pattern ตายตัวไม่มีค่ะดวงคนตายตัวก็ไม่มีค่ะ
ใช่
นะคะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะเพราะงั้นเนี่ยก็เรียนเชิญนะคะวันนี้พี่ได้เชิญอาจารย์นิวลูกพ่อแก่ชี้ทางรวยมาเปิดนะคะคอร์สที่เป็นรายเดือนนะคะโดยเราเริ่มวันที่อาจารย์
นะคะ ค่ะวันที่ 21นะคะวันอาทิตย์21เมษายนนะคะ
อาทิตย์ นะคะหลักสูตร1เดือน
อ่ะ หลักสูตร1 เดือนนะคะก็สอนตั้งแต่ช่วง
เวลา
13 นาฬิกาหรือบ่ายโมงนะคะไปถึง
บ่ายโมง
3 โมงเย็นนะคะ
3 โมงเย็นบางทีนะคะ
3 โมงเย็น
สนุกก็ต่อกันนั่งต่อกันได้นะคะจนกว่าสมาคมจะปิดก็ยังได้อยู่ที่นะคะว่าการสอนจะยังไงนะคะแล้วก็ตรง
ใช่ค่ะ
ที่ทางเราสอนเนี่ยนะคะทางเดินสะดวกมากเลยนะอาจารย์เวลาที่เรามีรถไฟฟ้าใต้ดินผ่านหน้าถนนเลย
ค่ะ ก็ดูว่าแต่ละคนอ่ะสะดวกแบบไหนนะคะจะเป็นหลักสูตร2
ค่ะ
วันหรือว่าหลักสูตร1 เดือนนะคะ
นะมีสองอย่างให้เลือก
หรือใครไม่พร้อมทั้งสองอย่างเนี่ยอาจารย์นอกเหนือได้ไหมคะอะไรเงี้ยวันปกติเนี่ยโทรมาถามเลยค่ะนะคะ
ค่ะ อ่า ใช่ ใช่ ค่ะ
สะดวกยังไงจะได้นัดกันนะคะอาจารย์สอนได้หมด
ใช่ค่ะก็คืออาจารย์เนี่ยสามารถที่จะจัดตารางสอนที่คุณอยากจะเรียนถ้าคุณบอกคุณเสาร์ที่คุณก็ไม่ว่าง
ค่ะ
ใช่ไหมอาจารย์นะ
ใช่ค่ะ
คุณว่างวันธรรมดาถ้าจะเชิญอาจารย์มาสอนได้ไหมได้นะคะติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์โทรอาจารย์
ค่ะ อ่า ค่ะ 082-302-3978 นะคะ
ศูนย์อีกครั้งค่ะ
082-302-3978 นะคะ
หรือว่าสอบถามมาทางแอดมินนะคะ 02-044-9122 ทางเรานะคะซึ่งเราก็จะมีนะคะว่าข้องใจยังไงอะไรยังไงก็สอบถามได้นะคะตรงนี้
นะคะ ค่ะ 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 ส่วนนะคะเรียนไปแล้วเนี่ยอุปกรณ์อาจารย์หนูจะทำยังไงนะคะอันนี้ก็
ค่ะใช่
จะฝากซื้อก็ได้หรือคุณจะหาซื้อมาเองก็ได้ซึ่งเรามีร้านที่เป็นราคาถูกราคาส่งที่จะแนะนำอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อยู่ที่ความสะดวกของลูกค้าหรือใครเป็นช่างอยู่แล้วนะคะสามารถเอาอุปกรณ์มาใช้ร่วมได้เลยเพื่อการเรียนตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุยได้หมดนะคะ
คุยได้หมดยังไงก็ได้อาจารย์ท่านนะคะบริการได้ทุกชนิดบางคนบางทีสมัยนี้นะคะที่พี่เห็นเนี่ยก็มีช่างสักคิ้วเยอะนะคะที่มาเรียนตรงนี้เสริม่ซึ่งช่างสักคิ้วเขาก็จะมีเครื่องมือเพียงแต่ว่าเข็มคุณอาจจะใช้คนละเบอร์
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
สีคุณอาจจะใช้คนละสีใช่ไหมคะนะประมาณอย่างนี้นะคะก็ถ้ามีเครื่องมือแล้วก็ไม่ต้องมาซื้อถ้าไม่มีเครื่องมือคุณอยากว่าจะจัดซื้อเองก็มาสอบถามอาจารย์ว่าจะใช้แบบไหนหรือว่าคุณจะให้อาจารย์จัดซื้อแต่เขาก็จัดซื้อให้นะตรงนี้
ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องมีการเตรียมตัวก่อนการเรียนนะคะว่าพอมาเรียนแล้วเราจะได้มีเครื่องมือครบนะคะปรึกษากัน
ค่ะ โทรปรึกษากันนะคะ สะดวกยังไง
ค่ะเรียนเชิญนะคะว่า อาจารย์นิวลูกพ่อแก่ชี้ทางรวยนะคะมาเปิดคอร์ส2หลักสูตรเลย
ค่ะ
หลักสูตรนี้ก็คือการ1เดือน
1 เดือนนะคะ
ทุกอาทิตย์
นะคะ
นะคะทุกอาทิตย์
แล้วก็แบบ2 วันก็มีนะคะ
ก็มีนะคะหรือจะเอาวันธรรมดายังไงก็ได้โทรมานัดหมายกันนะคะท่านจะก็สามารถปลีกตัวมาสอนให้ซึ่งการเรียนจากทางสมาคมเราแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จบแล้วนะคะเราก็ยังได้รับวุฒิบัตร
ค่ะ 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 วุฒิบัตรจากทางสมาคมนะคะ
จากทางสมาคมเป็นการการันตีว่าคุณได้ลงเรียนจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าคุณจะไปเรียนกับใครก็ไม่รู้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งทางสมาคมเราก็มีการจัดการรับมอบวุฒิบัตรรวมถึงการไหว้ครูเนี่ยอย่างยิ่งใหญ่ทุกๆปีนะคะเป็นการที่เราจะได้สังสรรค์ถ่ายรูปนะคะเป็นสักขีพยานกัน
ค่ะ คือมันวิชานี้นะคะมันต้องเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือด้วยค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเรียน
ใช่ค่ะ น่าใช่ค่ะ
คุณเรียนจากแหล่งหรือสถานที่หรือว่า สถาบันที่น่าเชื่อถือเนี่ยนะคะมันช่วยเรื่องอาชีพคุณได้เยอะมากนะคะตรงนี้เน้นเลยนะคะ
ค่ะ
คนที่เรียนไปแล้วที่อื่นก็สามารถมาเรียนเพื่อ
มาเรียนเสริมได้ค่ะมาดูสิคะว่าเทคนิคที่คุณเรียนกับเทคนิคอาจารย์นิวเป็นยังไง
ได้นะคะ นะคะ ใช่ค่ะ
คุณสามารถจะมา apply มาเสริมต่างๆได้นะคะวิชาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
หลายๆครูก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยแตกฉา
แน่นขึ้นนะคะ
นแน่นขึ้นจริงๆค่ะนะคะเพราะงั้นเรียนเชิญนะคะหลักสูตร1เดือนนะคะ
ค่ะ
เริ่มอาทิตย์ที่ 21 เมษายน
21 ค่ะ
เวลา
13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะ
ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะเบอร์อาจารย์นิวค่ะ
082-302-3978 นะคะ
หรือว่า Facebook อาจารย์คือชื่อ
พิมพิชาคิ้วสวยนะคะหรือว่า
ค่ะ เป็นเพจ
เพจ Facebook ก็จะเป็นสถาบันสอนสักลายมือจังหวัดนนทบุรีนะคะติดต่อได้เลยนะคะ
นะคะติดต่อไปดูได้ ในนั้นจะมีผลงานอาจารย์เยอะแยะให้คุณสอบให้คุณดูนะคะค่ะ
ใช่ค่ะการสอนเยอะแยะ เยอะมากเลยนะคะตรงนี้
ค่ะนะคะค่ะเรียนเชิญนะคะค่ะเป็นวิชาหนึ่งที่ควรเรียนไว้นะคะก็เป็นอะไรที่
ค่ะ สร้างอาชีพได้ดีค่ะอาจารย์นะคะ
ได้ดีมากนะคะแต่พี่มองว่าสักคิ้วเป็นก็มาเรียนสักลายมือสักลายมือเป็นก็มาเรียนสักคิ้วพี่ว่ามันไปด้วยกันได้เลยนะคะ
ใช่ อาจารย์คะมันไม่ใช่แค่คนทั่วไปอันนี้จะพูดเลยนะคะแม้แต่ ที่มาเรียนกันเนี่ย ระดับด็อกเตอร์ยังเรียนค่ะคือมันเป็นศาสตร์ที่น่าสนใจมาก
ยังเรียนใช่ ใช่ใช่ใช่
ที่ผ่านมาเมื่อไม่เท่าไหร่มาเนี่ยแม้กระทั่ง เจ้าของร้านเพชรก็เรียนนะคะ
มาเรียนไว้นะคะมาเรียน
เจ้าของคลินิกศัลยกรรมก็เรียน
ก็เรียนใช่ค่ะ
คือเป็นศาสตร์ที่ คือคนหลงไหลมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าอาชีพอะไรก็มาเรียนได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ ต้องมีครู คำว่าเขามาเรียนเนี่ยเขาคำถูกอาจารย์เพราะเขาต้องมาหาครูผู้รู้ใช่ไหมคะไม่ว่า
ใช่ค่ะ
คิดเอาเองมโนเอาเองไม่ได้ pattern ตายตัวไม่ได้คุณต้องมาหาครูผู้รู้และครูผู้มีความชำนาญในด้านนี้โดยตรงนะคะเพราะงั้นเนี่ยเรียนเชิญนะคะอาจารย์ดิวเชิญชวนลูกศิษย์หรือว่าเชิญชวนลูกค้าที่มีติดต่อว่ายังไงคะค่ะ
ใช่ นะคะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ขอเชิญชวนนะคะใครที่ ชอบอยู่แล้วในสายในศาสตร์นี้นะคะในสายโหราศาสตร์หรือว่าชอบในเรื่องของสายมูนะคะหรืออยากเรียนอยากสร้างเป็นอาชีพนะคะอันนี้แนะนำเลยเป็นอาชีพที่ดีมากๆนะคะทำเงินได้จริงคือลงทุนครั้งเดียวนะคะคือสร้างอาชีพให้ตัวเองนะคะตราบใดที่คุณยังไม่ลืมชื่อตัวเองนะคะยังมีความจำที่ดีเป็นอาชีพที่ติดตัวตลอดไปเลยนะคะอาจารย์บอกให้แล้วสามารถ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทำมาหากินได้ทุกวันเลยไปตรงไหนคุณจับมือคนดูเนี่ยคุณได้เงินแล้วนะคะคุณไม่สัก
เหนืออื่นใดเนี่ยพี่ว่าการไปทำเสริมให้คนเขามีความรุ่งเรืองมากขึ้น
นะคะ ใช่
มีความเจริญมากขึ้นเนี่ยมันเป็นความสุขเพิ่มมาด้วยนะคะตรงนี้นะคะนะคะนอกจากที่เราจะได้
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ ยิ่งเขาไปสักแล้วคนมีความ เขาเรียกอะไรชีวิตมันพลิกขึ้นมาในทางที่ดีเนี่ย
ได้ เป็นความสุขของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้คือสำเร็จที่สุดสำหรับผู้สอนเลยนะคะ
ถูกต้องเลยค่ะนะคะนอกจากจะเป็นอาชีพแล้วคุณมีความสุขตรงตัวนี้ค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนนะคะ ก็ รีบมาสมัครกันได้นะคะเลือกคอร์สใดที่ตัวเองเหมาะสมนะคะหรือตัวเองสะดวกนะคะสมัครกันมาได้นะคะตามวันเวลาที่ได้แจ้งไว้นะคะ
ค่ะ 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 แจ้งไว้ ค่ะติดต่อเบอร์โทรอีกครั้งค่ะอาจารย์
082-302-3978 นะคะ
ค่ะ
หรือติดต่อทางสมาคมนะคะ
02-044-9122 นะคะนอกจากนี้แล้วทางสาขาบางขุนนนท์ของเราเนี่ย
ค่ะ
ยังมีหลากหลายวิชาให้ท่านที่สนใจเรียนนะคะ
ค่ะ
เวลานี้วิชาโหราศาสตร์เป็นที่เปิดเผยเป็นที่แพร่หลายนะคะบรรจุอยู่ในมหาลัยแล้วว่าเป็นที่ยอมรับจริงๆ
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยสมัยนี้เด็กตั้งแต่เล็กๆก็สนใจเรียน
ค่ะ
ท่านใดสนใจวิชาไหนก็ติดต่อได้เพราะทางสมาคมเรามีหลากหลายวิชาที่เป็นสมัยนิยม
ค่ะ
รวมทั้งสายมูทุกชนิดให้ท่านได้ศึกษา โดยครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะคะ ติดต่อได้เลยที่
ค่ะ
02-044-9122 หรือท่านใดอยากจะตรวจดวงชะตาก็สามารถโทรมาได้นะคะ ว่าวันนี้อาจารย์เข้าไหมนะคะ เรามีราคาพิเศษ เพียงแค่ดวงละ300 บาทนะคะธรรมดาไปดูบ้านก็เป็นพันนะคะ แต่ที่นี่เราบริการสำหรับประชาชนแค่เพียงดวงละ 300 บาทนะคะค่ะ
ถูกมากเลยค่ะ
จะมีอาจารย์ไว้คอยบริการก็ติดต่อก่อนนะคะ ว่าวันนี้อาจารย์ท่านใดเข้าได้ที่ 02-044-9122 นะคะ วันนี้เราก็ต้องขอบคุณอาจารย์นิวมากเลยนะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ เราสองคนของลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ